อเล็ก ทำอะไรน่ะ ข้าตามหาซะทั่วเลย
ข้าไม่สบายใจ อยากเยี่ยมพี่สะใภ้สามหน่อย
ได้สิ ข้าไปเป็นเพื่อน
ว่าเออ เออ
ไปสิ ทำไมไม่ไปล่ะ
ข้าไม่ไปแล้ว ข้าก็แค่พูดไปเรื่อยแหละ
อเล็ก เรื่องในวันนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย ท่านวางใจเถอะ ขนาดเชือกที่ข้าเอาไปก็เป็นเชือกผูกฟืนของเหลียนเย่เอ๋อ ยังไงข้าก็ไม่ทำให้ท่านเดือดร้อนหรอก
แต่พอท่านพ่อพูดเรื่องลูก เจ้าก็ทำพี่สะใภ้สาม ข้ารู้สึกว่า
อเล็ก นี่ท่านหมายความว่าข้าคิดร้ายกับท่านเหรอ ถ้าท่านจำได้แล้วก็ วันนั้นท่านเองที่ร้องไห้ขอร้องให้ข้าหาวิธีสั่งสอนเหลียนม่านเอ๋อ ข้าก็บอกแล้วว่าช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ แล้วพอไม่ทันระวัง ก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ท่านกับข้าต้องบาดหมางกันอีก
ว่าเออ ข้าไม่ได้หมายความอย่างนี้
อาเล็ก ท่านไร้เดียงสาเกินไป ถ้าท่านจะทำให้เหลียนม่านเอ๋อยอมแพ้ท่านอาจจะไม่รู้ ว่าเอ๋อเห็นแล้วขัดหูขัดตาและคิดจะช่วยอเล็ก ท่านคิดดูนะ นางมาหาเรื่องท่านอีกหรือเปล่า ทุกครั้งที่ไปตำบล เพราะว่าเอ๋อเห็นพวกจี้กำไลสวยๆแล้ว มีครั้งไหนบ้างที่ข้าไม่นึกถึงท่าน มีครั้งไหนที่ข้าเคยหลอกอเล็กบ้าง
ว่าเออว่าเออข้ารู้แล้วว่าเจ้าดีกับข้าที่สุด <laughs> ข้าเชื่อเจ้า ข้าเชื่อเจ้า ไม่ต้องร้องแล้วตกลงไหมฮะ ฮะ อืม
ก็ได้ ไปเลือกจี้สวยๆในห้องข้าอีกสองสามอันเถอะ
ได้ อืม <laughs>